ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม Pcn TV อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาออกของลิงกันนะครับ นี่ดาบแรกก็จะเป็นดาบฟาร์มไม่ใช่ของแรงแล้วก็จะเป็นดาบคลินะครับทุกคน แล้วก็จะเป็นคลิตัวนี้นะครับ นี่ก็คลิแรงๆเลยครับ แล้วก็ต่อไปก็คือตอบโต้การโจมตีนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใช่ตอบโต้หรือว่าไม่เอาดีวะหรือจะเอาตีเร็วดีครับ ความเร็วโจมตีนะ เอาความเร็วโจมตีแล้วก็ตอบโต้การโจมตีแล้วก็ดาบแดงนะ ถ้าเรามั่นใจนะทุกคน ไม่งั้นก็จะเป็นรองเท้าก็ได้นะทุกคนนะ แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ
But I already
เอาครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่ผม Pcn TV นะครับ เราเกิดมาเราก็จะฟาร์มอย่างเดียวเลยนะ เพราะว่า ก็ไม่รู้จะทำอะไรอะต้องฟาร์มอย่างเดียวอะนี่ขี้โคตรแรงครับทุกคน แค่ skill แรกก็แรงนะครับ นี่โอ้โหทุบแต่ละทีบอกเลย บัฟบอกว่าโอ้โหท้องกูปั่นป่วนไปหมดแล้วนะทุกคน เราก็จะฟาร์มนะก็ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆอ่ะเพื่อนก็น่าจะไหวอยู่นะ เราได้ ulti แล้วเราจะไปช่วยเพื่อนนะทุกคนนะ นะครับ เข้าเลยครับ เราน่าจะได้คิว โอ้โห ไม่ได้คิวเลยนะครับ เราจะตามเข้าไปเลยนะ นี่ โอ้โห ตึงจ้าเฮ้ย อะไรวิล่า อะไร อะไรวิล่าใจเย็นสิวิล่า โดดทุบ นี่ไง นี่ไง โอ้โหเกือบตายวิล่านะทุกคน เมื่อกี้นี่ไม่ไหวเลย ขอฟาร์มเพิ่มเลือดก่อนนะ โอ้โห วีล่าก็จะตึงเกินไปทุกคนเราจะไปช่วยเพื่อนกันนะทุกคนนะ มาโดดไปเลย นี่ นี่ โอ้โห โคตรแรง เอ้า มันหายไปเลย เอ้า แล้วมันไม่ตายด้วย เอ้า มาบวกเลยแล้วกัน นี่เก็บไป นี่ โอ้โห โคตรตึงเลยครับเพื่อนๆ นี่ไม่ได้โม้ มา ตอนนี้เราก็จะ เอาดาบคลิก่อนนะทุกคน นี่มังกรเราก็ตีไปโคตรแรงอ่ะทุกคน มาเราได้ดาบคลิแล้ว ความโหดขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน โอ้โห เอาเพื่อนตายเทลตายได้ไงครับเนี่ย มาเติมเลือดก่อนนะทุกคน ตอนนี้ได้ skill ครบแล้วโดดเข้าไปนี่ โอ้โห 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 หมดไหมเนี่ย หมดไหมโอ้โห มันมาช่วยด้วยอ่ะทุกคน มันช่วยกันด้วยอะไรครับเนี่ย ไม่ได้คิวเลย ว่าจะล้วงอยู่ flicker ก็ไม่มีด้วยนะ ดูตอนนี้ของก็ ไม่รู้ว่านำหรือไม่นำนะ ก็ออกไปตามนั่นแหละ เซตนี้ก็บอกเลยว่าโคตรแรงนะทุกคน อะไรเรียกรวมตัวอะไรครับเนี่ย ไม่โดดเข้าเลยไหมทุกคน นี่นี่โอ้โหหาย โอ้โหหาย เฮ้ยใจเย็นวิล่าใจเย็นใจเย็น โอ้โหเฮ้ยไม่เอานะไม่ตายนะ โอ้โหเกิดพอดีเลย ตึงจัด อ่ะ ก็ฟาร์มเพิ่มเลือดไปสิครับ โอ้โหมึงก็เกินไปตีเราเกือบตายเลยนะ เข้าเลยไหมทุกคน โอ้โหโอ้โหเกินไปนี่เอาลาวาไป อือเลือดเพิ่มขึ้นให้พอดี โหเกือบสวยแล้วทุกคนมาตอนนี้เราได้ คลิแล้วนะทุกคนเราได้คลิแล้วนะ นี่ ตึงจัด โอ้โห นะ เพิ่มเลือดก่อนนะทุกคนเราจะไม่กลับป้อมนะ พอดีตึงเกินนะเนาะ ไปเลยครับเข้าเลยครับวีล่าเอาไงนี่วีล่าโอ้โหตายวีล่า เกินไปไหมเกินไปไหม โอ้ทุกคนป้อมเราแตกแล้วอ่ะ เกินไปวีล่าก็ขยันซอยป้อมเกิน มาเอาจริงแล้วนะทุกคนนะ โอ้โหเฮ้ยบินมาบินมาก็เสร็จสิครับโอ้โห อันติก็ มาทีหลังนะทุกคนไม่ได้ช่วยอะไรเลย นี่วีล่าตาย โคตรกากโอ้โห ไม่ไหวเลย ไปแล้วเอามังกรกันดีกว่านะทุกคน นี่ใช้ไปเพราะว่าเราจะได้มังกรอยู่นะ นี่ทุกคนเราได้ตีเร็วมาแล้ว เยเทลก็ซอยป้อมเหมือนกันว่าเยโด อันนี้เราเหลือของอีกสองชิ้นเลยนะทุกคนเราถึงจะ ครบเซตนะ ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะทุกคน มาเข้าเลยไหมทุกคนมาเข้าเลยไหมแค่แข็งไปก่อนครับเอ้า แค่ไม่ติดด้วย เฮ้ยใจเย็นสิใจเย็นสินี่ ตายหมดไหมโอ้โหวีล่ามึงเหลือไได้ไงครับเนี่ย เอาแล้วเพื่อนตายด้วย ไม่ไหวเลย ฟาร์มไปก่อนนะทุกคน ช่วงนี้เศรษฐกิจมันแรงแข็งนะเงินไม่มี ฟาร์มไปก่อน ขอเป็นเกษตรกรก่อน นะตอนนี้เราเหลือดาบแดงนะทุกคน ใช่ไหม น่าจะใช่นะ นะวิลล่ามันเอาไงครับ จะเข้าไหม จะเข้าไหม นี่ เข้านี่ โอ้โห ตึงจัด ตอนนี้เราเหลือแค่ดาบแดงนะทุกคน โอ้โห ไม่ไหวเลยนะ มาถ้าเราได้ดาบแดงนี่คือตึงเลยนะทุกคน มาเข้าเลยแล้วกันนี่ ดาบแดงมาแล้วครับทุกคน นี่ หายครับทุกคน เหมือนผงเลยครับ นี่ อะไรครับเนี่ย ฟาร์มทีเดียวหายเลยเหรอ โอ้โห กอบลินหายเลยนะ ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ แต่เรียกเรียกกอบลินดีกว่านะทุกคน มาวิล่าอยู่ในป้อม ไปเพื่อน เข้าไปเพื่อน แทงให้หน่อยนี่ ตาย วิล่าตาย โอ้โห ตายคาป้อมนี่ ลาวาไป ขอจบเลยละกัน โอ้โห ชนะอีกแล้วหรอ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ชนะอีกแล้วเนาะ ชิวๆ